ถ้าคุณมีความรู้สึกเหล่านี้ จะทำให้คุณเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งที่คุณเสพติดทันทีค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นนักการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ข้อมูลดีๆเนาะที่ได้ไปอ่านไปดูมาแล้วเฟิร์นเชื่อว่ามันมีประโยชน์กับทุกๆคน ถ้าเรารู้จักอารมณ์ตัวเองมากขึ้นและรู้วิธีการรับมือกับมันแล้วก็แก้ไขได้อย่างถูกต้อง เชื่อว่าชีวิตของทุกคนจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักคำศัพท์คำหนึ่งก่อนเนาะที่เป็นคำว่า halt ซึ่งคำว่า halt เนี่ยในภาษาอังกฤษก็จะแปลว่าหยุด ซึ่งไม่ใช่หยุดเดียวกับ stop นะคะ ก็จะเป็นการหยุดที่หนักแน่นกว่าก็คือหยุดชะงัก หยุดกระทันหัน หยุดทันทีเลยค่ะ ซึ่งนักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็เก่งมากๆเลยค่ะ ที่เอาคำเนี้ยมาอธิบาย เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาของคนได้ ก็คือเริ่มจากตัวอักษร ใส่ความหมายในแต่ละตัวอักษรเนาะ ก็คือเริ่มจากตัวแรกก่อนก็คือตัว H ซึ่งตัว H เนี่ยมาจากคำว่า hungry hungry ที่แปลว่าหิวนั่นแหละค่ะ แล้วตัวถัดไปก็คือ A เนาะ A มาจากคำว่า angry ก็คือแปลว่าโกรธ อีกตัวก็คือ L มาจากคำว่า lonely ตัวสุดท้ายตัว T นะคะ มาจากคำว่า tired นั่นเอง ซึ่งแปลว่าเหนื่อย ซึ่งแต่ละคำเนี่ย มันหมายถึงอะไรบ้างได้บ้าง ก็คือถ้าเวลา hungry ก็คือหิวใช่ไหม ก็คือเวลาที่เราหิวเนี่ย แล้วเราไม่ได้กิน สุดท้ายเราก็มักจะไปหาอะไรมากินที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นอาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารที่ทำให้เราอ้วนขึ้นใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราหิวเนี่ย เราก็ควรที่จะกินทันที แต่มีข้อแม้อยู่ก็คือกินสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ หรืออาหารที่มีประโยชน์นั่นเอง ต่อไปก็คือตัว A angry หรือโกรธ หรือความรู้สึกหงุดหงิดกังวลเครียด ซึ่งเวลาที่เราเครียดหงุดหงิดกังวลหรือว่าโกรธเนี่ย ให้เราลองฝึกหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ มันก็จะช่วยได้นิดนึง หรือหากิจกรรมอื่นทำเพื่อช่วยบรรเทาการโกรธ ก็คือทำให้ใจเราเย็นลงก่อน ไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธิ หรือไปออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราไม่สามารถจัดการกับความโกรธได้ เวลาที่คนโกรธ ทุกคนก็รู้ดีเนาะว่าเรามักจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ มันไม่ดีเท่าที่เราจะทำได้ หรือตัดสินใจอะไรผิดพลาดบ่อยๆ หรือว่า พูดอะไรไม่ดีกับคนอื่น โดยที่เราเนี่ยไม่ได้อยากทำจริงๆ หรือบางคนแก้ไขปัญหาโดยการถ้าเราโกรธก็ไปกินเหล้าสูบบุหรี่หรือเสพติดอะไรบางอย่าง เพราะว่าคิดว่าวิธีเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผ่อนคลายหรือหนีจากปัญหาได้ แต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้วิธีจัดการกับมัน แล้วทำให้มันถูกต้อง มันก็จะ ดีต่อเราค่ะ ต่อไปก็คือ คำว่า lonely เนาะ ก็คือเหงา หรือว่ารู้สึกต้องการความรักอะไรอย่างนี้ ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างเงี้ย หลายๆคนเป็นใช่ไหม ก็คือเหมือนเราเหงาปุ๊บ ก็เข้าโซเชียลเลย ติด ดูซีรีส์ ดูหนัง ดูอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วมันง่ายมาก ถ้าเรารู้สึกเหงาหรือต้องการความรัก เราก็แค่ ลอง คุยกับใครสักคน เพื่อน คนรัก หรือครอบครัวก็ได้ เพื่อให้ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันหายไป ทำอะไรก็ได้ที่มัน รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากขึ้นเนาะ ดีกว่าการที่ ทำอะไรที่มันแย่ๆเนาะ บางคนเหงาก็กินเหล้า เหงาก็สูบบุหรี่ รู้สึก อันเนี้ยมันก็จะทำเป็นผลเสียต่อชีวิตเราได้เนาะ สุขภาพด้วย คำต่อไปก็คือ tired ก็คือเหนื่อยนั่นเอง เหนื่อยอ่อนแอ รู้สึกไม่มีแรงอะไรอย่างงี้ ง่ายที่สุดเลยวิธีแก้ไขปัญหาเหนื่อยก็คือให้เราพักค่ะ นอนเลยค่ะ หรือ ทำอะไรก็ได้นิ่งๆที่เราไม่ต้องเหนื่อยมากขึ้นเนาะ ส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเหนื่อยจากทำงานหรือว่าเหนื่อยจากกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็อยากจะผ่อนคลายใช่ไหม ก็คือ ก็ไปท่องอินเทอร์เน็ตดูนั่นดูนี่ ซึ่งจริงๆแล้ววิธีที่ถูกอะถ้าเราพักผ่อนแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ เราก็จะลืมเรื่องต่างๆไปเอง แล้วมันก็ยังช่วยให้เราพักผ่อนเพียงพอด้วย ซึ่ง อย่าลืมนะคะ เวลาที่เรามีความรู้สึกที่เรียกว่าเฮาเนี่ย ที่นักจิตวิทยาบอกว่าแต่ละคำมาจากโกรธ เหงา หิว หรือเหนื่อยเนี่ย ให้เราจัดการกับความรู้สึกตัวเอง ที่ให้ถูกต้อง เพราะว่าเวลาที่เรามีความรู้สึกเหล่านี้ ร่างกายเราเนี่ยจะอ่อนแอ ต่อสิ่งที่เราเสพติดมากที่สุด แล้วมันจะทำให้เราเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งที่เราเสพติด ทันที ซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์มาก ซึ่งเฟิร์นเองเนี่ยก็มีประสบการณ์เหมือนกันที่เวลาที่เหนื่อยหรือว่าหิวหรือว่ารู้สึกเหงา แต่ก่อนนะก็จะเป็นคนที่เข้าหาโทรศัพท์ทันที ดูนั่นดูนี่หาซีรีส์อะไรดู เข้า IG เข้า Facebook หรือว่า ออกไปสังสรรค์กับเพื่อน ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาเนี้ยที่ผ่านมาก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ก็คือก็เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆเนาะ แล้วก็บางทีก็ทำให้เราเสียสุขภาพโดยที่ไม่รู้ตัวด้วย แล้วลองปรับเปลี่ยนดูก็คือ หากิจกรรมอะไรทำอ่านหนังสือหรือว่า เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งมันก็มาแทนที่ในสิ่งเดิมที่เราเคยทำ แล้วรู้สึกว่าเราก็เปลี่ยนไป แล้วคิดว่ามันน่าจะดีกว่ากับเราในอนาคตกว่าการที่เราไปทำสิ่งเดิมๆเนาะ ซึ่งวิธีง่ายๆเลย เขา ว่ากันว่าถ้าเราออกกำลังกายหรือนอนเนี่ย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะกำจัดอารมณ์เหล่านั้นออกไป ซึ่งถ้า ใครหลายคนอยากลองทำดู ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ หรือยังไงก็ ลองแชร์ไปให้คนอื่นดูนะคะ ทำอะไรก็ได้ขอให้มันดีกับชีวิตเรา แล้วก็ พาให้เราขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้น หรือพาให้เราขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายความสำเร็จของเราที่เราคิดไว้ในอนาคตได้ ก็วันนี้ก็เอามาฝากเท่านี้เนาะ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีทั้งจิตและกายค่ะ อย่าลืมนะคะ เริ่มวันนี้ยังไม่สายแล้ว พรุ่งนี้เป็นอะไรก็ติดตามชมกันได้ สวัสดีค่ะ